ครับขอบพระคุณคณะกรรมการครับ ลำดับต่อไปครับคู่หมายเลขสามสิบสามครับนายวชิรวิทย์ยศพลและนางสาวลักษมินอรุณกว้างไพศาลจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ครับกับเครื่องมือซอด้วงและขิมครับในวันนี้จะเป็นเครื่องสายนะครับซึ่งจะต้องใช้เวลาในการ ตั้งสายบ้างนะครับก็ เป็นที่เข้าใจนะครับว่าเครื่องสายเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงที่สามารถตั้งไปได้หลายๆเสียงเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับพร้อมแล้วครับบนเวทีครับเสียงปรบมือกับน้องบุ๊กและน้องอินครับ ครับ มีบิวด้วยนะจริงๆแล้วน่าจะบิวแต่ในเพลงแล้วนะครับมาบิวซะตอนหลังเลย อ๋อเชิญครับเชิญข้างล่างครับเชิญข้างล่างเวทีนะ ฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการครับ
น้องน้องบุ๊กใช่ไหมครับ คุณครูมีข้อสงสัยอย่างมากเลยน้องบุ๊ก น้องบุ๊ก ไม่ได้ส่งโซโล่เหรอครับ อัดไม่ทันนะ คือเท่าที่ฟังซอมาสองวันเนี่ยเหมือนน้องบุ๊ก เหมือนจะเก่งสุดเลยอะ แต่ ทำไมไม่ยอมส่งโซโล่ครูไม่เข้าใจ คือถ้าเราส่งโซโล่นี่เรามีลุ้นแบบหนักๆเลยนะซอสำเนียงอะไรแบบทุกอย่างสส่วนตัวครูนะแต่เชิงลึกไม่รู้ว่าอาจารย์เป้ว่ายังไงแต่ฟังสเกลอะไรอย่างเงี้ยมันฟังแล้วแบบ มันลื่นหูดีมากแล้วพอเข้าคู่กับน้องขิมเนี่ยมันแบบ คือการ arrange ของเราจริงๆไม่ได้มีอะไรที่แบบ ลำบากซับซ้อน ยึดของโบราณลงมาแต่ว่าเล่นได้ดีมันทำให้มันแบบ ครบเครื่องฟังแล้วแบบสบายใจเหมือนหลุดไปแบบใน ร้านนวดหรูๆแบบสปาเลยอ่ะดีมากนะครับขอชื่นชมแต่นี่เพิ่มเติมนิดนึงก็จะเป็นเรื่องของขิมนิดนึงขิมเนี่ย บางสำนักเขาจะบอกว่าจะต้องกรอด้วยมือมือไหนลงก่อนครับอาจารย์เป้
แล้วแต่แล้วแต่สำ
แล้วแต่สำนักอ่าแต่ถ้าบางสำนักเขาจะบอกว่าต้องมือขวา เพราะว่า
นักผมมือขวา
อ่าสำนักอาจารย์เป้มือขวาเหมือนกันใช่ไหมสำนักครูก็มือขวาเหมือนกัน
ขวาลง
นะแต่ของเรามือขวาบางที มือซ้ายบางทีไม่ว่ากันนะไม่มีหักคะแนน แต่แค่จะบอกเป็น แบ่งความรู้เฉยๆว่า ถ้าลงมือขวาก่อนนะ เสียงมันจะทุ้มขึ้นไปสูง แล้วก็เวลากอถ้าเป็นไปได้ บางสำนักอีกละเขาก็จะบอกว่าปลายเสียงมันอาจจะค่อยๆ อย่าให้มันหดหาย ตอนนี้มันกอมัน curve มันเป็นอย่างนี้ มันบนแล้วค่อยๆลงมา มันอาจจะทำให้วูบๆบ้าง แต่ถ้ามัน เป็น crescendo นิดๆหรือหรือให้มัน stable นิดๆเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้ มันละมุนมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ความพลิ้วสุดยอดมาก
เพิ่มนิดหน่อยครับ ขิมไม่พูดแล้วชมไปแล้วครูอัพชมไปแล้วพูดถึงถึงซอ ซอซอที่ฟังมาเนี่ยเห็นด้วยว่าฝีมือดีมากนะครับ พรมนิ้วต่างๆมีมีคือพรมชัดพรมดีนะครับพรมถูกต้องด้วย พรมปิดพรมเปิดพรมจากพรมอะไรได้หมดเลยแล้วก็ซอเสียงดีด้วยไงพอซอมันเสียงดีมันจะส่งให้เราเล่นดีเล่นเพราะนะครับแต่ไม่รู้นะว่าการการวางซอของเราเนี่ยเรานั่งพับเพียบไปด้านนี้ถูกไหม อ๋อถนัดแบบนี้ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับถ้านั่งพับเพียบไปด้านขวาเคยเคยไหม ครับถนัดไหมครับ อ๋อครับแล้วก็ซอวางวางตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้หนูวางตรงไหน อ๋อโอเคโอเคแต่หนูเฉียงเข้ามาเมื่อกี้อาจจะเป็นองศาที่ครูมองไง อาจจะเป็นมุมนะครับโอเคเรื่องเรื่องการบรรเลงซอแนะนำนิดหน่อยเรื่องความความเขาเรียกคันชักอะกับการพรมให้มันมีความ balance กันนะครับ หนูพรมจากเป็นไหม พรมจากนะมีกี่เสียง สองเสียงถูกต้องครับถือว่าเป็นคนซอจริงๆครับอาจารย์นี่แหละ ไม่ได้ลงโซโล่ใช่ไหม ลงไหม นั่นแหละ เสียดายมากครับฝากไว้ตรงนี้ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับคู่หมายเลขสามสิบสามครับ ลำดับต่อไปครับหมายเลขสามสิบสี่ครับนายธราเทพมงคลและเด็ก